อาศัยอำนาจตามความในข้อ 35 แห่งข้อบังคับสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พุทธศักราช 2557 และมติที่ประชุมในการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครั้งที่ 6/2558 เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2558 มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ประกาศยกย่องศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยผู้มีรายนามดังต่อไปนี้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นเกียรติคุณและศิษย์เก่าดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2558 ประกอบด้วย ศิษย์เก่าเกียรติคุณจำนวน 10 รูป 1. พระราชวิสุทธิเมธีปัญญาวิสุทธิปัญโย ปริญญาธรรม 9 ประโยคพุทธศาสตร์บัณฑิต MA เจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงครามและรองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี 2. พระราช สิทธิมุนีบุญชิตญาณสังวโร ปริญญาธรรม 9 ประโยคพุทธศาสตร์บัณฑิต อบ พทด ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และเจ้าคณะเขตพญาไท 3. พระราชปริยัติโมลีสุทัศน์วรทัศสีปริญญาธรรม 9 ประโยคพุทธศาสตร์บัณฑิต สสบ พบ พม PhD เจ้าวาดวัดโมลีโลกยารามรองเจ้าคณะภาค 9 4. พระราชรัตนโสพลพนันชัยขันติโกปริญญาธรรม 6 ประโยคพุทธศาสตร์บัณฑิตรปมรปด เจ้าอาวาสวัดบางนานอกเจ้าคณะเขตพระโขนงบางนา 5. พระราชปริยัติวิธานสุนทรสุนทรเมธีปริญญาธรรม 7 ประโยคพุทธศาสตร์บัณฑิตกสมรองเจ้าอาวาสวัดตากฟ้าพระรามหลวงรองเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ 6. พระวิมลธรรมคณีเสียวยโสธโรนักธรรมเอกพุทธศาสตร์บัณฑิตสสมสสรเจ้าวาดวัดกระบี่น้อยเจ้าคณะจังหวัดกระบี่ 7. พระปุระเขตธรรมคณีบังคม ลักขิตธรรมโมพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ 36 เจ้าคณะจังหวัดตราด 8. พระโกไสยเจติยารัตน์วิชาญกิติพัญโยเจ้าวาดวัดพระธาตุช่อแฮรองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ 9 พระปัญญานันทมุนี สง่าสุภโล เปรียญธรรม3ประโยคพุทธศาสตร์บัณฑิต กทม เจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษดิ์พระอารามหลวง 10 พระวิสุทธิวรกิจ เสน่ห์ธรรมรังสี นักธรรมเอกพุทธศาสตร์บัณฑิต เจ้าอาวาสวัดคงคาวรวิหารพระรามหลวง ศิษย์เก่าดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2558 จำนวน 15 คน ศิษย์เก่าดีเด่นด้านความสำเร็จในอาชีพและหน้าที่การงาน ประกอบไปด้วยพลเรือตรีมนูญจันนวลพุทธศาสตร์ บัณฑิตรุ่นที่ 26 ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพเรือ ดร.บุญจิระบุญปัญญา บาลีเตรียมอุดมศึกษา MA PhD นักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ นักการเมืองท้องถิ่น นายเอกราชช่างเรา บาลีเตรียมอุดมศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ข้าราชการบำนาญ นักธุรกิจและ สภาปฏิรูปแห่งชาติจังหวัดขอนแก่น สปช.ด้านผลงานวิชาการศาสตราจารย์ดร.สมภารพรหมตาเรียนธรรม8ประโยคกตบอมอดอาจารย์ประจำภาควิชาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองศาสตราจารย์ดร.กิติทัศน์ประกาศทองเปรียญธรรม5ประโยคกตบ MA PhD อาจารย์คณะสังคมศาสตร์มจร รองศาสตราจารย์เวชบรรณกรกุลเปรียญธรรม9ประโยค พุทธศาสตร์บัณฑิตอาจารย์และรองผู้อำนวยการสำนักวิชาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมหมายดูยอดรามพุทธศาสตร์บัณฑิต MA อาจารย์อาวุโสคณะครุศาสตร์ อาจารย์บุญนาคเนียมนาคพุทธศาสตร์บัณฑิต MA ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิริวัฒน์ศรีเครือดงพุทธศาสตร์บัณฑิต MA PhD ผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาพุทธจิตวิทยา นายตีรัตน์ ภูคจสารศิลป์พุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ 28 MA PhD ผู้อำนวยการมูลนิธิสิ่งแวดล้อมนายเรือนชนะวาที ปริญญาธรรม4ประโยค MA เจ้าของโรงเรียนเมตตาวิทยาภูดิศรีเพชรบูรณ์นายวิชัยใจมุ่ง ปริญญาธรรม9ประโยคพุทธศาสตร์บัณฑิตผู้อำนวยการโรงเรียนแจงร้อนวิทยา พันโทชัยโยนามนนท์ปริญญาธรรม7ประโยคพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ 34 อนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบกดร.นิเวศวงศ์สุวรรณพุทธศาสตร์บัณฑิต MA PhD ผู้อำนวยการสำนักศึกษาทั่วไปวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม นายวุฒิชัยอ่ำบำรุงพุทธศาสตร์บัณฑิตรบสทมพิธีกรวิทยากรรายการพระพุทธศาสนา
ก็มา
สวัสดีท่านผู้ชม
ร่วมกันที่แห่งนี้นะครับเพื่อที่จะรดน้ำขอพร
ที่อยู่ทางบ้านทุกท่าน วันนี้อาจารย์ได้มีโอกาสได้มา
อาจารย์อาวุโสของพวกเรา
สัมภาษณ์พระเดชพระคุณพระปัญญานันทมุนี ซึ่งวันนี้ท่านได้รับรางวัลศิษย์เก่าเกียรติคุณของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
สำหรับช่วงเช้าก็ขออนุญาตให้ยุติการใช้เสียงไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันในช่วง
ก็จะได้มีโอกาสได้เรียนถามพระเดชพระคุณว่า ความภูมิใจที่ได้รับรางวัลนี้
เที่ยง 15 นาทีครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
เป็นยังไงบ้างครับ พระเดชพระคุณ
อามาจะบอก กับทุกท่าน หรือว่าชาวพุทธและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายว่า อามาเนี่ยได้ชีวิตเพราะพ่อแม่ให้เกิด ได้ ความรู้ความสามารถมหาจุฬาเป็นผู้ให้ความรู้และความสามารถ สิ่งหนึ่งที่มหาจุฬาได้ให้ ที่เราคิดว่าถ้าไม่มีมหาจุฬาคงไม่มีอะไรที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้เราก็คือความเสียสละ ที่ได้จากมหาจุฬา เป็นความรู้สึกที่ ชีวิตนี้ บุญเหลือเกินที่เราได้มีโอกาสได้ความรู้ความสามารถแล้วได้ เสียสละเดินตามบุรพาจารย์ฮะ
อยากให้พระเดชพระคุณได้บอกกล่าวคุณูปการของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่มีต่อสังคมครับสักนิดหนึ่งครับ
อยากจะบอกว่ามหาจุฬาเนี่ย คือสถาบันเกิดมาจากน้ำใจ เกิดมาจาก พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงเห็นประชาชนคนไทยว่า ทิ้งศาสนาพุทธไม่ได้ พุทธศาสนาเท่านั้นที่จะอุ้มชูประเทศไทยให้งดงาม พระองค์จึงตั้งสถาบันแห่งนี้ขึ้น แต่เมื่อตั้งสถาบันแห่งนี้ขึ้นแล้วเนี่ย เราจะเห็นครูบาอาจารย์ที่เข้ามาอุ้มชูสถาบันนี้ในสมัยนั้นเขาเรียกว่า นัตถิปัจจัย คือไม่มีปัจจัยในทางวัตถุมาเป็นเครื่อง อุ้มชูสถาบัน แต่มีหัวใจของครูบาอาจารย์ว่าใช้ชีวิตเป็นบันไดให้ลูกศิษย์ได้เดินทางต่อไป ในที่สุดมหาจุฬาก็กลายเป็น เหมือนกับการวิ่งผลัดจากรุ่นแล้วมารุ่นเล่าจนถึงรุ่นปัจจุบัน สามารถที่จะพบว่ามหาจุฬาเนี่ยขยายงานไปทั่วประเทศ เพื่อที่จะพัฒนาคนทั้งประเทศเนี่ยให้มีโอกาสมีความรู้มีความสามารถและมีน้ำใจเสียสละ ดังนั้นถ้าจบจากมหาจุฬาเนี่ยมหาจุฬาจะให้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือระลึกสำนึกถึง ข้าวแดงแกงร้อนของผู้ที่อุปถัมภ์คอยดูแลคือญาติพี่น้องเรา ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเราเขาพร้อมที่จะอุปถัมภ์ปัจจัยสี่ดังนั้นใครจบจากมหาจุฬาจึงไม่คิดค่าตัวฮะไม่เอาค่าตัวมาเป็นความสำเร็จแต่การได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ยเป็นความสำเร็จนี่สิ่งที่มหาจุฬาได้สร้างให้เกิดขึ้นในแผ่นดินไทย ไม่มีแผ่นดินไหนที่จะทำได้อย่างที่มหาจุฬาได้ทำแล้ว อามาบอกตรงๆว่า เป็นภาพที่ชีวิตนี้ได้มีโอกาสสัมผัสในสิ่งที่มหาจุฬาได้ควัก ความรู้ความสามารถและความดีและน้ำใจเสียสละแก่เพื่อนมนุษย์
สาธุกับพระเดชพระคุณมากครับ และนี่ก็เป็นศิษย์เก่าที่ทรงคุณค่าได้รับรางวัลเกียรติคุณของสถาบันศิษย์เก่ามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในวันนี้ ขอยินดีกับพระเดชพระคุณด้วยครับผมครับสาธุครับ
เจริญพร
และศิษย์เก่าผู้ได้รับรางวัล ศิษย์เก่าดีเด่นอีกท่านหนึ่งก็คือท่านศาสตราจารย์ดร.สมภารพรหมทา อาจารย์ก็จะมีคำถามที่จะถามท่านอาจารย์ว่า
ครับ
ท่านอาจารย์ครับความภาคภูมิใจที่ได้รางวัลนี้ แล้วก็ คุณูปการของมหาจุฬาที่มีต่อสังคมไทยครับสองคำถามครับท่านอาจารย์
ขอตอบรวมๆเป็นคำถามเดียวเลยนะฮะความรู้สึกคือดีใจมากครับที่ดีใจก็เพราะว่า
ได้ครับผม
รางวัลนี้สำหรับผมเนี่ยเป็นรางวัล ผมถือว่าเป็นรางวัลคนในครอบครัวเดียวกัน คือปกติเนี่ย โดยทั่วๆไปเนี่ยคนในครอบครัวเดียวกันที่จะ ยกย่อง กันเนี่ยยากนะ
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ไหมครับ สำหรับผมเนี่ยถ้าคำยกย่องนั้นมาจากคนใกล้ๆตัวเช่นคนในครอบครัวเนี่ยผมถือว่าเนี่ยสำหรับผมเนี่ยที่สุดเลยนะฮะคือคำยกย่องที่ได้จากคนอื่นเนี่ยก็ดีนะแต่ว่า จะดีมากกว่าถ้าเป็นคำ ให้เกียรติยกย่องของคนในครอบครัวเดียวกันผมถือว่ามหาจุฬานี่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นจากการมางานวันนี้ก็คือ แสดงว่ามหาจุฬาเราเนี่ยพัฒนาการไปไกลมากเรามีคนจากหลากหลายสถานที่หลากหลายฐานะซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าโดยรวมแล้วนี่มันทำให้ภาพของ มหาจุฬาในแง่ที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยเนี่ย มันดี มันลึกซึ้ง มันแฝงอยู่ หมายความว่ามหาจุฬานี่แฝงอยู่ในสังคมไทย ลึกมาก
ครอบครัวเราโตขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจารย์
ใช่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 ครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้
ครับครับ
ครับผม
นี่แหละครับความรู้สึกก็มีเท่านี้แหละนะ
มีเท่านี้ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับผมขอบคุณครับ
ครับ
และท่านต่อไปที่ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นอีกท่านหนึ่งก็คือท่านอาจารย์วิทย์ วิทเวชก็มีคำถามที่จะถามท่านอาจารย์ว่าความภาคภูมิใจที่ได้รับรางวัลนี้พร้อมกับ คุณูปการของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่มีต่อสังคมไทยครับสองคำถามด้วยกันครับอาจารย์เชิญท่านอาจารย์
ความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือ ความรู้สึกที่ รู้สึกว่าตัวเองเป็นหนี้บุญคุณของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ย คงไม่มีที่สิ้นสุดที่จะกล่าว เพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ให้โอกาส กับ การศึกษาโดยเฉพาะทางพระพุทธศาสนา ในประเด็นที่สองที่บอกว่าคุณูปการของมหาวิทยาลัยที่มีต่อสังคมและประเทศชาตินั้นนะครับ ต้องย้อนนึกถึงสมัย องค์ผู้สถาปนามหาวิทยาลัย คือล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงเห็นว่า สถาบันสงฆ์เนี่ยเป็นสถาบันที่เข้าถึงประชาชนได้มากที่สุดในสมัยนั้น ดังนั้นพระองค์จึงตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนี้เพื่อ ให้พระสงฆ์ได้พัฒนาศักยภาพโดยเฉพาะการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เราต้องนึกย้อนว่าในสมัยพระพุทธเจ้าที่ส่งพระอรหันต์ไปประกาศพระศาสนานั้นน่ะ พระพุทธองค์ในพรรษาแรก ได้อบรมพระปัญจวัคคีย์จนบรรลุเป็นพระอริยบุคคล เมื่อมีพระอรหันต์เกิดขึ้นแล้วในโลก พระองค์จึงส่งไปเผยแผ่พระศาสนา มหาวิทยาลัยของเราก็เช่นเดียวกัน คือมหาวิทยาลัยที่ได้นำพระสงฆ์ทั่วประเทศ หรืออาจจะกล่าวได้ขณะนี้ก็คืออาจจะทั่วโลก มีสาขาหลายๆแห่งได้มาฝึกฝนอบรม โดยเฉพาะในหลักสูตรของพระพุทธศาสนาครับ
ก็ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับผมที่ได้ให้สัมภาษณ์กับทางรายการครับผมขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับ และอีกท่านหนึ่งที่วันนี้ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นก็คือท่านอาจารย์ดร.นิเวศ วงศ์สุวรรณก็จะมีคำถามถามท่านอาจารย์นะครับว่าความภาคภูมิใจที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้และคุณูปการของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่มีต่อสังคมไทยครับผมขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ
ครับ ครับผมก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ประการแรกผมต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยที่ได้ประสิทธิ์ประสาทองค์ความรู้ทั้งหลายทั้งปวงให้กับผมคือมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ผมก็ได้นำเอาสรรพวิชาเหล่านี้ออกไปสู่สังคมภายนอกก็คือเป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชน แล้วก็ได้ไปนำเอาองค์ความรู้ที่เป็น ของทางมหาจุฬาเนี่ยไป คือวันนี้ที่ได้รับศิษย์เก่าดีเด่นความภาคภูมิใจก็คือด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ก็คือ1ใน4ภารกิจของอุดมศึกษานะครับ การผลิตบัณฑิต การบริการวิชาการ การวิจัยและการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมทำให้สังคมภายนอกได้รับรู้ว่ามหาจุฬาของเรานั้นได้ ใส่ใจทางด้านการสร้างเยาวชน โดยเฉพาะทุกครั้งเวลาผมจัดกิจกรรม ผมก็จะสรุปไว้5ดีก็คือขอให้เด็กและเยาวชนของเรานั้นเป็นบุตรที่ดีของบิดามารดา เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ เป็นเพื่อนที่ดีต่อเพื่อน เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ และเป็นศาสนิกชนที่ดีของศาสนา ผมจะยึดการทางนี้ตลอดไปครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับผม
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ โอกาสนี้จะมาสัมภาษณ์คุณวุฒิชัยอ่ำบำรุงนะครับ ในฐานะได้รับยกย่องเป็นศิษย์เก่าดีเด่นของสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์มากนะครับก่อนอื่น คือ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ตอนที่จะมีโอกาสได้เรียนในระดับปริญญาตรีเนี่ยผมจริงๆแล้วมีทางเลือกที่จะไปมหาวิทยาลัยอื่น ที่เปิดสอนในเรื่องของศาสนาเหมือนกันแต่ในวันนั้นเนี่ยผมตัดสินใจว่ามองไปถึงอนาคตว่าถ้าคิดจะทำงานในวงการพระพุทธศาสนา จะต้องมีพี่น้อง จะต้องมีกัลยาณมิตรที่ดีแล้วไม่มีสถาบันไหนที่จะเต็มไปด้วยพี่น้องชาวพุทธเท่ากับมหาจุฬา นั่นเป็นเหตุผลให้เลือกตัดสินใจเรียนในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและจนถึงวันนี้เนี่ย ก็ได้พิสูจน์ความจริงข้อนั้นว่าคิดว่าไม่ผิด เมื่อกี้นี่ได้คุยกับท่านอาจารย์สมภารว่า ครอบครัวเราโตขึ้น
ใช่
เรามีพัฒนาการในด้านที่ดีขึ้นเป็นความหวังของพระพุทธศาสนา
ใช่ ถูกต้อง
ที่จะทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในทุกมิติ
ใช่ใช่
ทุกด้าน
ใช่
เพื่อประโยชน์พระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงแล้วก็นับว่าวันนี้เป็นความภาคภูมิใจที่ครูบาอาจารย์รุ่นพี่ทุกๆท่านได้เห็นถึงความตั้งใจที่ผมได้ทำเพื่อพุทธศาสนาแม้ว่าเทียบกับผู้อื่นแล้วเนี่ยยังจริงๆแล้วก็ยังเล็กน้อยถ้าเทียบกับอีกหลายท่าน แต่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นอันดีงามที่พวกเราได้รวมตัวกัน แล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรารวบรวม พี่น้องชาวมหาจุฬาเราทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าเรามีประโยชน์ที่ทำกับสังคมเยอะมาก
ถูกต้องครับ
และที่ผ่านมาเนี่ยเราบางทีก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ connection กัน
ครับ
ได้ร่วมมือกัน นี่งานของสมาคมศิษย์เก่าในครั้งนี้ที่ผมมาเป็นครั้งแรกได้รางวัลนี่ก็เกิดความภูมิใจเห็นแล้วก็ปลาบปลื้มปิติใจ แล้วก็คุณูปการของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่มีต่อสังคมนั้นเนี่ย มีมากมายจริงๆแทบจะทุกอาชีพเลยก็ว่าได้ทุกสังคมทุกวงการเนี่ย มีชาวมหาจุฬาเราเต็มไปหมดเห็นแล้วเราก็เป็นยิ่งเห็นก็ยิ่งภาคภูมิใจ ก็ขอแบ่งปันความภาคภูมิใจและความตั้งใจอันดีอันนี้ให้กับผู้ชมทางบ้านทุกท่านให้ได้รู้จัก ชาวมหาจุฬานะครับผมขอบคุณมากครับท่านอาจารย์
ครับก็ฝากไว้นิดหนึ่งนะครับในฐานะได้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นของสมาคมศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย แล้วเราก็ไปทำงานทำกิจกรรมนอกมหาลัยมากขึ้นถ้าเราไปพบเพื่อนเราศิษย์เก่าดีเด่นที่ได้ทำกิจกรรมได้ดีอย่างพวกเราให้กับสังคมให้กับสถาบันอย่างเงี้ย ปีหน้าเสนอมาได้นะครับ
อ๋อได้ครับผม <laughs>
หมายถึงเพื่อนๆหรือคนที่เป็น
ได้
ทำงานกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างแท้จริงนะครับเรายินดีพิจารณา
ครับผม
อาจจะได้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นเหมือนกับคุณเป็นลำดับต่อไป
ครับผมขอบคุณมากค่ะ
นะครับ ครับขอบคุณนะครับ